สวัสดีครับ เพจพ่อบ้าน Scrambler นะครับ หรือวันก่อนไปทำ รถตัว Desert Slate แล้วแบบ เห็นพี่เขาดูแล <coughs> ความสะอาดรถค่อนข้างดี วันนี้ก็เลยอยาก จะลองมา ดูแลรถ เรื่องความสะอาดรถและความสวยงามของรถดูบางวันนี้ก็ถอดแร็คท้ายออกนะครับ เอามาดูอุปกรณ์ตัวนี้กัน อันนี้แนะนำมาใหม่เลยก็คือ เป็น เครื่องฉีดโฟมนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย ใส่แชมพูล้างรถเข้าไปแล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มลมเข้าไป แล้วก็กด นี่มันจะมาเป็นโฟมอย่างนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวลองดูบ้างนะครับว่าใช้มาแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเห็นไหมโฟมมาแล้ว ครับ วันนี้ก็จะล้างรถแบบนี้ ลมหมดแล้วอีกสักรอบ อืมก็ ใช้ได้นะ ปกติแบบล้างรถนี่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ พวกน้ำโฟมพวกน้ำยาอะไรแบบนี้เท่าไหร่ โอเค ก็เอา ของมาแนะนำกันนะฮะ เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวขอตัวล้างรถก่อนครับผม เดี๋ยวจะ ล้างโซ่ด้วย ขอบคุณครับ